แล้วเนี่ยไอ้ภูมิก็ไม่อยู่
เอาละครับทุกคนนะอยู่ผมนะกับทีวีแซนเรานี้เรากำลังเล่นกันต่อเถอะมา หมดไปแล้วไปเช็คหนึ่ง เดี๋ยวลงไปด้วยกันเลยเช็คไอ้คลิปต่อคลิปเนี้ยลงไปด้วยกันเลย เฮ้ยเจอคนที่ใช้ skin พี่ไว้ว่ะ ใช่ป่ะหรือไม่ใช่ ไม่ใช่ แต่ skin แม่งเหมือนเหมือน เอ้ยเอ้ยเอ้ยเราดูฐานก่อนเว้ย
โอ้โหด่านเฮียอะไรเนี่ย
โอ้ชิบหายแล้วเราไม่มีพื้นที่แล้วเว้ยเราจะโดนดักทั้งทั้งสี่ด้านทั้งสี่ด้านสามด้านเลยเว้ย ถ้าเกิดด้านนี้ก็มาทางนี้ทางนี้ทางทางนี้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  เอิร์ธเอิร์ธเอิร์ธเราโดนดักสี่สามทางเลยเว้ยเอิร์ธ
โอ้คนกันแจกูจะตายห่างเนี่ย
เนี่ยตรงเนี้ยตรงนี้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 ตรงมันก็มาทางนี้ต่อ แล้วก็ตรงเนี้ยเอิร์ธมันก็มาดักทางนี้ได้ปูเชี่ย ต้องมีแบบนะแต่มันอยู่กับเพื่อนก็ต้องใช้
โอ้ได้ ครับ
โอ้มันดักหลายทางก็ทำไงดี
อาจจะไหวนะ
มันดักทางนี้หลายทางมากเลยดิ
เดี๋ยวกูกันเตียงเหมือนเดิมแต่กูจะ
ต้องมีสองคนไปหยิบ
ไปฆ่านะ
diamond เว้ยแล้วมีคนหนึ่งต่อตรงกลางเอิร์ธกับเราไปเอ้ยแม็กกับแม็กเอไปหยิบ
ไดมอนด์อะตอนนี้กูขอนะ
diamond กับเรา
diamond อะไอเบนไอเบน
แม็ก
diamond เดี๋ยวกูฟาร์มเอง
เดี๋ยวกูด้วยกูต้องไปเอา diamond และเดี๋ยวกูกับเบน
ต้องมึงอะไปไก่เบนเลย
เอาโอเคเอาไปด้วยกันเลยกัน
เออ เดี๋ยวนายนายนายไปกับเบนนะเดี๋ยวกูเดี๋ยวกูกับแม่อยู่บ้าน
ขอเล็กหน่อย
โอเคมาเยอะเลยอ่ะคุณสี่อันเลยแล้วต้องการเตียง
การเตียงเออการเตียงด้วยนะการเตียงด้วยครับ
กูขอกูขอการเตียงดีๆนะนายเดี๋ยวมึงไม่ต้องทำมึงทุเรศนะเดี๋ยวกูทำการเตียง ประสบการณ์เกมนี้มาเยอะ แต่แล้วต้องการเตียงเป็นลูกเป็นเลยไม่ได้
เดี๋ยวเพชรกูเก็บจุกกูเก็บหมดแล้วกูเก็บหมดแล้วเพชรอะ
เออเก็บไปเลยเก็บเลยเก็บเลยเก็บเยอะๆเลยเยอะๆเลย
การเตียงเป็นรูปเรียบร้อยแล้ว
มาแล้วมาเอ้ยอุ้ยชิต
เบนเบนมีสามเพชรเบนเบนมีสามเพชร
เอ่อรออัพดาบรออัพดาบ
มีตัวมามีตัวมา
เอาไว้ขอร้องอย่ามาปิงดิไม่ไม่ได้ปิงดิ
กูตีกูช่วยตีอยู่เบน
โอ้สองตัวสองตัว
ไม่ใช่มึงจะไม่ไหวว่ะไอ้เบนกูขอโทษ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร
เก็บไปหนึ่ง
ต้องต้นเกมพอก่อน
อุ้ยกูตาย
อ่าฮะ
ปิง
แล้วกูขอกันเตรียมนึง
กูบอกแล้วเราจะโดนหลับหนักทั้งสามทางเลยเว้ย
แม่งกูไอ้เหี้ยแม่งกระตุกไอ้สัส
เฮ้ยมึงเอาทางนั้นหน่อยก็ได้นะ
ใครใครจะขึ้นกูทำทางให้นะ
เฮ้ยใครก็ได้ไปทางนั้นหน่อยกับกูหน่อยสองคนขอไปสองคน ขอขอขอทองหน่อยขอทองหน่อย
กูระเบิดกูระเบิดทางแดงแล้วกูระเบิดทางสีแดงแล้วเลย
เฮ้ยใครใครเอาทองไปขอทองหน่อยจะเอาเอาจะเอาครับเอาดาบเอาดาบเหล็ก
กูไม่มีว่ะ
อันนี้ใครใครจะขึ้นมาขึ้นทางนี้นะเนี่ยกูทำทางจะได้วิ่งเข้าไปได้เลย
แล้วตอนหนีแล้วตอนจะหนีเข้าบ้านแล้วจะทำไง
ก็เดี๋ยวต้องไปได้เออก็ไปพูดแต่ว่าเราเรามีทางนี้นะเดี๋ยวบ้านเรายังไม่ค่อยถึงไง
เฮ้ยขอคนขอสองคนไปกับเราเอิร์ธไปกับเราเอิร์ธไปกับเราเอิร์ธไปกับเรา
ใส่ใส่ใส่
ทำไง
เฮ้ย
แม็กแม็กก็ได้หรือเอิร์ธก็ได้คนใดคนหนึ่งขอคนใดคนหนึ่งจริงๆ
ไอเบนต้องการเพชรบอกไอไอเบนต้องการถ้าต้องการเพชรจะบอกนะเบน
มันเลือดเหลือศูนย์เมื่อกี้แต่ไม่ตาย
อุ้ยชิต ไอ้เชี่ยกูผิดกรรม
เห็นนะกูเห็นนะว่ามึงกดผิดอะ
เอ้ยแม็ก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 มากับเราหน่อยแม็กมากับเราหน่อยแม็กเอาเพชรหน่อย
อะไรก็ไปดิแป๊บนึงกูอยู่ฝั่งนี้เอ้า
เอิร์ธมากับเราหน่อยเอิร์ธมากับเราหน่อยเอิร์ธ
ไอเออลบหน่อยกูจะฟาร์มขอฟาร์มมั้ง
รอดมาแล้วทุกคน
เออมึงทำสะทำทางเหี้ยอะไรเนี่ย
ฮะ
ทำทางเหี้ยอะไรเนี่ย
งงไหนแล้วเบน ขอกลับบ้านกัน
โอ้ยเหี้ยแล้วมันแล้วเวลาหนีเข้าถามจะทำยังไง
ฮะ
แล้วจะเวลาเข้าถามมันลำบากไอ้เหี้ย
ได้เพชรมาสองก้อน
เดี๋ยวเดี๋ยวกูพาเขาหาให้เดี๋ยวเดี๋ยวรอนะกูขอขอการเทสเสร็จก่อน
เฮ้ยทีมแดงยับอ่ะกูบอกเลยกูปาระเบิดใส่แม่งยับอ่ะ
สวยสวย
เบนไอเบนมีเพชรหกก้อนเบน
สีเขียวสีเขียวโดนกู สีเขียวโดนกูปั่นละ
เบนเบนมีเพชรหกก้อนเบน เฮ้ยไม่ใช่เพชรหกก้อนดิเบนเจ็ดก้อนเบน้
โอ ยอยู่กันเป็นตี้เลยเหี้ย
เบนเจ็ดก้อนเบนเอาป่ะเบนเจ็ดก้อน
เอาเอาให้ครบแปดก้อนให้อัพดาบ
เอ้ยกูมีกูมีเพชรอีกสองก้อน
เออได้ได้โอเคโอเค
กูมีสองก้อนมีสองก้อน แม็กอะแม็กอะ
ไม่เยอะไม่รู้
แม็กส่งเพชรมาแม็กส่งเพชรมา
เอาให้เบนนะ
เอามาให้เราเรามีเพชรอยู่เนี่ยเรามีเพชรอยู่เนี่ย จับอะไรจับอะไร
อัพดาบดิ
แม็กมาแม็กส่งมา
ไอ้น่ะไอ้เอิร์ธมึงทำทางให้มันทำทางขึ้นให้มันดีๆหน่อยดิ
มีเพชรไหมขอเพชรหน่อย
ได้ขอขอขอการเทสเสร็จก่อน
โอ้กันเตียงให้เสร็จแล้วโอ้โหแล้วถ้ากูหนีตายมาแล้วกูจะเข้ายังไงเนี่ย
มีเก้าอันน่ะ
เออน่าเดี๋ยวเบนกูมีกูกูขับกูกูถ้ากูทำ
เฮ้ยขาด โอเคขาดมาทำอะไรละ
ทำทางกูทำทางแก่เลย
อ่ะ
ดีนะ
เอ้ยมึงอัพมันอัพทั้งอัพทั้งหมู่บ้านเลยเหรอ
ทางกูขอฟัง
เออครับต้องดูบ้านเลย เฮ้ยเอาเอาเอ้ย
ระเบิดฐานเลยดีครับรออะไรตูม
เฮ้ยสีเขียวมันจะเอาว่ะ
เฮ้ยสีแดงโดนกูเผาอย่างเดียวเลย
ดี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 
ไอเอิร์ธมึงมามึงมาดูทางให้กูเลยกูไม่มีบล็อกไอ้เหี้ย
เฮ้ย
เดี๋ยวเป็นทำทางแล้วเป็นทำทางแล้วเป็นขึ้นเลยเป็นขึ้น
เฮ้ยไอ้แม็กแม็กแม็กมึงเห็นสีเขียวแม็กแม็กมึงเห็นสีเขียวไหมแม็ก เอาเป็นแควด ดุ่ม ระเบิดไฟ เฮ้ยสีเขียวโดนไฟโดนเผาสีเขียวโดนเผา
ต่อไปอัพเกาะด้วยนะ
สีเขียวมันโดนกูเผาเว้ย
เอ้ยมีสองเพชรอยู่มีสองเพชรอยู่ใครมีเท่าไหร่บอกด้วย
มีอยู่มีอยู่สองเพชรมีอยู่สองเพชรเหมือนกัน
ขาดอีกกี่เพชรวะ
เราทำทางขึ้นแล้วทุกคนกูทำขึ้นทางขึ้นแล้วเป็น
ค่ะเดี๋ยวเดี๋ยวรอแป๊บนึงรอแป๊บนึงรอแป๊บนึงรอแป๊บรอแป๊บ ใครใครขอสามวิสิบสามวิจะได้เพชรหนึ่งอัน ฮะ
เอา เตียงเราอะ
เฮ้ย เอาเฮ้ย
ฮะ
เรียกกูเหรอ
ไอ้ห่วยเอ้ยเอ้ย
ใครทำ
ฮะ
อ๋อล่องหน โอ้โหกอเพชร
อ๋อนี่ไงสัตว์
โอ้ยสารล่องหน
save ตัวเองนะทุกคน save save ตัวเองไว้เลย
เฮ้ยไม่ขอเพชรหน่อยขอเพชรหน่อยขอเพชรหน่อย
เท่าไหร่มึงต้องการเท่าไหร่กูมีสี่
สองเมตรสองเมตรสองเมตรอัพเกาะ
กูมีสี่เอาไป
เอาไว้หมดเลยมา
เอาอยู่ไหน
นี่อันนี้คนนี้ เอ้า เอา
ไม่ได้อยู่ตัวกู
แม่งเอาไปแอบไปตีเตียงตอนนั้นกูเผลอแม่ง
ใครเอาไปอ่ะมึงเอาไปแล้วนี่
อัพก่อนแล้วอัพก่อนแล้ว
เออดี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 
เฮ้ยกูบอกแล้วให้มึงดูดี
รอบนี้ save ด้วยนะ สีโอ้ยเอ้ยสีเขียวเอาไว้กูตก
ไม่นะเบน
กูขอมาละ
กูพามันตายไปแล้วตัวหนึ่ง
อืมมากูว่าไอ้เขียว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 เขียวกูเขียวกูตกไอ้แม็ก
มาอะไรกูแล้วโอ้โห โอ้โหโอ้โหมันเอากูแล้วมันเอากูแล้วมันเอากูแล้วโอ้โหกูตาย
โอ้กูจะตายอ่ะ
ตายใช่ไหม
พอพอพอเฮียมึงดูดิ
กินอะกิน
ตายแม่งยับ
แม่งไม่ดูอันนี้เลยอ่ะ
ไอ้เจอไม่ดูอ่ะ
ไอ้สัตว์มันล่องหนกูไม่รู้เชี่ยกูมานั่งเอาของอยู่
ไอ้ยอะกินอะกินอะกิน พี่อะกินเลยเออ
แต่มันมันว่ะสนุกเหมือนกัน
ไปหมดไปคลิปหนึ่งแล้วไปอีกคลิปหนึ่งละกัน